หมูหัน หมูหันมากินข้าว โอ้ย เกี่ยข้าว เกี่ยด้วยข้าวเด้อ หมูข้อยบ่ได้เกี่ยด้วยหำเด้อ ไปได้ละหมูหันนะ โอ้ย ย้านตากล้องมื้อนี้นะ ตายห่าแล้ว หมูข้อยตัวหนึ่งหายแล้ว กินลูก กิน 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 เอาหมูหันไปอ่ะ หมูหันบ่มา โอ้ ตาย หมูข้อยเสียพี่น้อง ไปไหนอ่ะ อีกตัวหนึ่งไปไหนลูก อีกตัวหนึ่งไปไหนอ่ะ มาแล้ว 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 มาเร็ว เร็ว เร็ว อุด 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 มา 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 เร็ว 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 เอาละ เร็ว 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 อย่า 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 อย่ามาเร็ว เร็ว อย่า ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาลูก อย่าขึ้นมา อย่า เนี่ย เร็ว เร็ว ยับขึ้นมา โอ้ย อีแม่ข้อยเอ๋ย อันนี้บ่ใคร่แข็งแรงปานใดเด้พี่น้อง ท้องบักใหญ่อึงลึงนะ มันบ่ใคร่สบายหยังวะ กินข้าวบ่แซ่บปานใด เป็นหายใจหอบๆ เบิดบัดเบิดบัดกว่านี้นะ สามมื้อดีสี่มื้อไข้ ห่มผ้าว่ากระเหินอยู่นี่นะ เอาให้เพิ่นนี่ อีนี่นะกินจนสิเบิดแล้วสู ข้าวบ่ได้กินนำเทีย เบคอน เอาให้หมูหันกิน หมูหันกินลูก เร็วๆ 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 อีเบคอนสิกินเบิดแล้วนะ โอ้ย บ่ค่อยสบายพี่น้องนะ มันเป็นโรคอิหยังค่อยถามแน่เนี่ย ท้องมันสิใหญ่ หายใจบึบๆ บึบๆ บึบๆ ใช่นะ เบิ่งด้วยหายใจนะ เป็นซะนี่มาโดนแล้วนี่นะ เป็นเดือนแล้วนี่นะ สามมื้อดีสี่มื้อไข้ ห่มผ้าว่ากระเทินอยู่นี่นะ เป็นอีหยังเนาะลูกเอ๋ย โตได้มาจกกินตับ โตได้มาจับกินปอด กอดกินบีมามเนาะ ปัดไปซะเด้อ โตฝังในหูคอ โตงอในลูกหูลิ้น ลอยกินสิ้นอ่อนนะ ปัดไปซะ ทุกข์ล้มแต่ปีกาย ทุกข์ตายแต่ปีก่อน ทุกข์ล้มโตส่ำควาย ทุกข์ตายโตส่ำคะช้าง ให้ไกลข้างห่างคิงซะ ให้อยู่ดีมีแฮงซะ ให้บ่กินนะ บ่กินพี่น้อง โอ้ย อันนี้เรากินจนเบิดแล้วเนี่ยนะ เบคอนนะสู สั้นซ้ำซางเลยนี่นะ โอ้ย เดี๋ยวนี้เราบ่กินนะหมูสู ตาย กินเบิดตัวเดียว โอ้ย บ่เฮ้ย ตาย เอาให้ไก่กินมันเนี่ยนะ เอาลูก ไก่ก็เป็นแพะวะ มื้อนี้คือไก่คือแพะวะ ไก่ย้านตากล้อง งามก่อนนะไก่อะ พูดนะ มา มากินข้าว กุ๊กกุ๊กกุ๊ก ตอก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  ไก่ตอกกะปีนขึ้นไปเบิดแล้ว ย้านเบิดแล้ว เอ้า ไก่ก็บ่กินข้าวแล้วมื้อนี้นะ ไก่ก็บ่กินข้าว ไก่ก็บ่กินข้าว สะเดิดหนีเบิด เห็นตากล้องมาแล้วสะเดิดหนีเบิด โอ้ย หมูหันนะ หมูหันนะ หายใจแวบๆ อยู่พี่น้อง หมูหันค่อยนะ เอา ไก่ค่อยหนีเบิด มากินข้าว มากินข้าวเร็ว โอ้ย เอาใหญ่แบบนี้ละ โอ้ สรุปแล้วเบคอนกินผู้เดียว หมูหันไปแล้ว หมูหันเข้าคอกแล้ว หมูหันบ่กินข้าวแล้ว หมูหันเอ้ย โอ้ย เบคอนนำผู้เดียวส่องพระธาตุเลย อันนี้เบคอนเนี่ย สั้นซ้ำซางนี่เบคอน ไก่ เบิ่งไก่เนี่ย เบิ่งไก่เนี่ย ว่าไก่อะ เนี่ยอยู่จุ่มเดียว อีกจุ่มหนึ่ง พอจุ่มหนึ่งเข้าป่าไปแล้ว ย่านเห็นตากล้องมาแล้วย่าน โอ้ย มากินของไก่เบิดนี่ก็ได้ โอ้ย ตัวกินโพดก็กินโพดกินโพ ตัวบ่กินเข้าคอกไปแล้ววะ มานี่ดูหมูหัน หมูหันมานี่ด้วย เอาหมูหันมาเร็ว หมูหันออกมาเร็วเร็วเร็ว หมูหัน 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 โอ้ย หมูหันหันใจแวบๆ อยู่ในคอกว่ะ เบิ่งดู แองมาเบิ่งดู เป็นหยังนะ โอ้ย เป็นหยังล่ะลูก หึ เป็นหยัง เป็นหยัง เว้าสู่พ่อเบิ่งมึงด้วย เอาสู่พ่อเบิ่งเลย หรืออยากเปลี่ยนชื่อเป็นหมูเด้งบ่ลูก อยากเปลี่ยนชื่อเป็นหมูเด้งติ ชื่อหมูหันนะบ่ค่อยสบายนะ อุ้ย อันนี้ก็สิกินอีกนะ เอาไว้ให้ไก่กินแน่เว้ย เฮ้ย โจ ผู้ใดนะ ฮู้จักอาการหมูบอกข้อยแหน่ หมูข้อยนะเป็นหายใจหอกมา ผู้โตนซาดให้นี่นะ มาเป็นเดือนแล้วนี่นะ บ่ดีขึ้น มาหันใจแวบๆ ลางเทื่อนะไอฮอกฮอกฮอกมา โอ้ย พุ้นนะ หายใจเศร้าแวบๆ อยู่ โอ้ย ลูกเอ้ย เศร้าซะเด้อ โอ้ โอ้ สิได้ซองเบิ่งให้ก่อน สิลำซองให้เบิ่งก่อนมื้อหน้านะ อ่ะ บ่กวนแล้วล่ะ พอบ่กวนละ ซิมนี้เดียวพี่น้อง ส่ำนี้ละ สวัสดีครับ สวัสดีครับ แจกไก่ก่อน